อันนี้ผมสั่งมาต่อยอดไก่ไข่นะ ว่าจะทำเอาไก่ไข่เนี่ย มาทำเป็นไก่เนื้อ เดี๋ยวเอาตัวผู้เป็นไก่บ้านเอาเข้าไป แล้วก็ผมซื้อตัวนี้เครื่องตัวนี้มา นี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่พัดลม ดูดอากาศ เครื่องวัดอุณหภูมิ เครื่องวัดความชื้น นี่สามอย่าง แล้วก็ ตัวนี้สั่งไฟมา เพื่อให้แสงสว่างแล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ไก่นะครับ พวกไก่เล็กครับ ที่จะฟักนะ อันนี้เป็นชุดฟักไข่นะ นี่ ชุดฟักไข่ หนึ่ง สอง นี่ แล้วก็สาม ชุดฟักไข่ ตัวนี้เป็นหลอดไฟให้ความอบอุ่น หลอดก็ต้องเป็นหลอดไส้นะ หลอดอื่นไม่ได้ครับ เพราะว่าความร้อนมันไม่พอ หลอดไส้ ตัวนี้เป็นฐาน หรือเรียกเลยว่าจุกหลอดไฟ เอาง่ายๆ แล้วก็จะมี เดี๋ยวแกะให้ดูนี่จุกหลอดไฟ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ จุกหลอดไฟ อันนี้จุกหลอดไฟเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบกันน้ำ นี่ นี้เป็นแบบกันน้ำนะ นี่ ตัวนี้กันน้ำได้ พอดีผมจะทำใต้คอกแพะ ก็เลยเอาตัวนี้มาเผื่อแพะเยี่ยวใส่ นี่ หลอดไฟ เป็นหลอดไส้ เดี๋ยวเปิดให้ดู เกษตรจะไปได้ไม่ได้ เราต้องต่อยอดจากสิ่งที่เรามี ไม่ใช่ต่อยอดจากสิ่งที่คนอื่นมี นี่ผมจะต่อยอดจากสิ่งที่ผมมีนะ ก็คือมีไก่ไข่แล้ว นี่หลอดไส้ครับ 100 วัตต์ นี่ โอเค เดี๋ยวทำวันไหน เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง